สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทำป้ายบัญชี อีกแบบนะคะเป็นแบบที่ น่ารักน่ารัก น่ารักทุกแบบ ก็สำหรับรอบนี้นะคะเราก็จะมีลิงก์ข้างล่างนะคะตรง description ให้ไปดาวน์โหลดตัวของตกแต่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลย อันนี้เราเปิดขนาดแผ่นงานนะคะขึ้นมา เป็นขนาด 2,000 คูณ 2,000 ค่ะ จากนั้นในส่วนของสี ที่เราจะทำสีป้าย บัญชีของเรานะคะก็อยู่ที่ ใครชอบสีอะไรนะคะ อันนี้ออกเป็นสีนี้นะคะ เราก็ใช้เครื่องมือถังสีตรงนี้ค่ะเทสีได้เลยค่ะ อันนี้เราจะมีของตกแต่งที่เราทำมาสำเร็จรูปแล้วนะคะ ดึงเข้ามาเลยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ แจกไว้ให้อย่างที่บอกนะคะสามารถไปโหลดใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็นำของตกแต่งเข้ามาอีกนะคะอันนี้คือง่ายมากเลยนะคะง่ายแต่น่ารัก นี่ค่ะนำของตกแต่งเข้ามา อันนี้เราจะปรับมุมนิดนึงก็ได้นะคะให้แบบ เอียงๆนิดนึง ค่ะแล้วก็ ติ๊กถูกตรงนี้ให้เรากดยกเลิกทุกครั้งนะคะ ทีนี้ก็นำเข้าของตกแต่งอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูป รุ้งที่อยู่ข้างหลังนะคะ เราก็วางประมาณนี้ได้ค่ะติ๊กถูกแล้วติ๊กยกเลิกแต่เราขยับ layer ของรุ้งให้มาอยู่ใต้รูปตรงนี้นะคะ เขาจะได้ไปอยู่ ข้างหลัง จากนั้นก็ นำเข้าของตกแต่งอีกมันเป็นการแค่เอาของตกแต่งที่ มีอยู่แล้วนะคะเข้ามา ติ๊กถูกยกเลิก จัดตำแหน่งให้มันน่ารักน่ารักตามที่เราต้องการเท่านั้นเองนะคะ ง่ายมากเลยค่ะเอารูปหมีซึ่งของตกแต่งเหล่านี้เราก็ ให้ทุกตัวเลยนะคะโหลดได้เลยนะคะ นี่ค่ะเอารูปหมีมาวางจับตรงนี้ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะนำเข้าของตกแต่งอีก อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งรูปดอกไม้ใช่ไหมคะ เนี่ยก็กดยกเลิกทุกครั้งเนี่ยการที่เรา อย่างที่บอกนะคะว่าทำไมถึงได้แนะนำกลุ่มของตกแต่ง พอเราเข้าไปซื้อแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของตกแต่งมาเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งวาดแค่เรานำ ของ ไฟล์ภาพตรงนี้ค่ะมาจัดวางตำแหน่ง ตกแต่งทำป้ายบัญชีทำป้ายสินค้าต่างๆเนี่ยค่ะมันก็จะ ย่นเวลาสำหรับเรามันก็จะง่ายด้วยนะคะ และอีกอย่างสำหรับคนที่แบบอาจจะ ไม่ได้เก่งในเรื่องสายวาดแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะทำงาน แบบนี้เอาไปใช้เองน่ารักน่ารักนะคะบางคนเปิดร้านขายของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตกแต่งทำป้ายเองไม่ต้องเสียเงินไปจ้าง เขาตกแต่งให้นะคะ ทีนี้ในส่วนของข้อความตรงนี้ค่ะเราก็ จะมีเทคนิคนิดนึงก็คือ เราจะใช้เป็นตัว เป็นกรอบข้อความที่แบบยึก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 แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองเลือกเป็นสีน้ำตาล แล้วมาเลือกตัว ปากกาตัวนี้ค่ะที่เป็นปากกาที่ปรับแต่งไปแล้วนะคะ ปรับขนาดหัวแปรงขึ้นมา ใหญ่ไปนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแนวแบบ เส้นแบบปุกปุยปุกปุยเข้ากับธีมหมีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเลือกเป็นออกสี โทนเขียวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ลากเส้น ให้ปุกปุยปุกปุยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปนำเข้าของ ตกแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นตัวไอคอนธนาคารนะคะ อันนี้ก็ปรับ ตำแหน่งมุม ทีนี้เราก็ใส่ข้อความได้เลยค่ะ เราก็มาที่ เครื่องมืออักขระตรงนี้นะคะ แล้วก็แตะเพิ่มข้อความ ชื่อบัญชี ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ ตัวข้อความเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีขอบนะคะ อันนี้ก็หมุน ปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ค่ะ ส่วนนี้เราก็ใส่เลขบัญชีเลยนะคะ กดแบ็กกลับ ถ้าเราอยากให้มีขอบนิดนึงให้มันแบบเข้มๆหน่อยเนาะเราก็ตรงเส้นขอบตรงนี้ค่ะเราก็อาจจะเป็น ขอบสีดำแล้วก็ เพิ่มให้มันแบบ เข้มขึ้นนะคะ จากนั้นก็ แตะแล้วก็ใส่เลขบัญชีนะคะรอบนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็จะได้ป้ายบัญชีแบบ น่ารักมากนะคะ ก็ บันทึก เป็น JPEG ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะมีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะที่ จะแนะนำอย่างเช่นฟอนต์นี้นะคะอย่างที่เคยบอก แนะนำการตั้งค่าฟอนต์แล้วนะคะแต่ว่าจะทบทวนให้อีกรอบนึง ฟอนต์นี้ก็คือเรา สามารถติดตั้งได้โดยผ่านตัว แอป ไอบิสเพนท์ เลยนะคะโดยที่เรามาที่ตัวแผ่นงาน มาเลือกอักขระ แล้วก็แตะที่แผ่นงาน เสร็จแล้วตรงนี้หน้าต่างนี้จะขึ้นมาให้เราเลือกฟอนต์แล้วก็ ตรงรูปบวกตรงนี้เราแตะเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะเราจะเห็น มีเว็บของรวมฟอนต์นะคะเราก็แตะเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือก ฟอนต์เมื่อสักครู่นี้จะอยู่ที่หน้า2เนาะแตะมาที่หน้า2ชื่อฟอนต์ปุยเมฆเนี่ยค่ะเราแตะเข้ามาที่ฟอนต์ปุยเมฆ จากนั้นเราก็เลื่อนมา ที่ล่างสุดเลยนะคะเรากดดาวน์โหลดตรงนี้เท่านี้ตัวฟอนต์นี้ก็จะไปติดตั้งใน ไอบิสเพนท์ ของเราแล้วนะคะเราก็จะได้ฟอนต์ที่ชื่อปุยเมฆเข้ามาใช้ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องศึกษารายละเอียด ในฟอนต์ด้วยว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ให้ใช้งานประมาณไหนบ้างนะคะเราก็ทำตามเงื่อนไขนะคะ บางตัวถ้าเกิด เราจะใช้ในเชิงพาณิชย์อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของฟอนต์นั้นๆตามที่หน้าเว็บแจ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทีนี้มาในส่วนของตัว ที่เป็นเส้นตรงนี้ค่ะ รูปตรงนี้นะคะ อันนี้เขา ทำไมมาเป็นอย่างนี้ได้เนาะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอปิดตาตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะนำเข้าที่เป็นดอกไม้ใหม่นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ สร้าง layer ใหม่ จริงๆเวลาเราทำงานนะคะทำไมเหตุผลทำไมเราจึงควรแยกแต่ละส่วนให้อยู่คนละ layer เนี่ย มันจะได้ไม่กระทบกัน อย่างอันเนี้ยมันอาจจะมีการหลุดไปเทสีตรงน้องหมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทุกอย่างมันไปรวมอยู่ layer เดียวกัน เวลาเราจะปรับแต่งมันก็จะกระทบกันหมด วิธีแก้ก็คือ อันนี้เราก็ลบ layer นี้ทิ้งไปเลย แล้วก็ เรานำเข้าของตกแต่งมาใหม่ แล้วทีนี้เวลาเราจะทำตรงนี้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ แยก มาที่เครื่องมือแปรงสี แล้วก็มาเลือกตรงแปรงที่เราปรับแต่งไว้แล้วนะคะ ทีนี้จะบอกวิธีการปรับแต่งนะคะ หัวแปรงให้มันมีความแบบยึกยือยึกยือนะคะ วิธีก็คือเราก็มาที่ตรง ตอนแรกเราจะเจอพื้นฐานแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กบวกตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเพิ่มแปรงตกแต่งเอง เราก็กดโอเค ทีนี้แปรงตัวนี้มันก็จะมาอยู่หน้านี้เป็นหน้าแปรงตกแต่งเองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตกแต่งเลยค่ะ ตรงนี้อย่างเช่นเราจะเพิ่มความหยัก เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ หยัก แล้วเราก็ขยาย เขาก็จะมีรูปตัวอย่างให้ดูตรงนี้ค่ะ แล้วก็ความหนาของหยักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราลองแบบปรับแต่งได้ แล้วเราลอง ขีดดูได้ค่ะ อย่างเช่นเราจะเอาเป็นสีออก น้ำตาลอ่อนๆ อยากประมาณนี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเคเรามาที่ตรงแปรงสี เรามาเพิ่มความหยักตรงนี้ได้อีกนะคะ เราก็ลองขีดดู เนี่ยค่ะ เส้นมันจะมีแบบ ปุกปุยปุกปุยเนาะ มันเข้ากับธีมอะค่ะ เราก็ลองดูได้ ความหนาของหยักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราทดลองดู บางทีเราวาดไปก่อนก็ได้แล้ว ด้วยความที่เราแยก layer ไว้อยู่แล้ว เรามาปรับแต่งเนี่ยค่ะ เลือก รูปแบบเรามาย่อขยายได้นะคะ อีกทีนึง เรามา เลือกตรงนี้ แล้วเราเลือกตรงนี้มันสามารถที่จะทำให้เราแบบหมุนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเหมือนกับ วาดงานไปก่อนได้ แล้วเราค่อยมา ขยับตกแต่งภายหลัง ค่ะ เสร็จแล้วเราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ อีกเส้นหนึ่งเราจะทำเป็น ออกสีเขียวๆนะคะ เราก็ว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันใหญ่ไป เราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ รูปแบบมุมมอง ปรับขนาดเขาได้นะคะ ติ๊กถูกอีกรอบนึง เลือกตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็เลือกตรงนี้เพื่อที่จะ ปรับหมุน มิติของเขานะคะ ให้มัน ดูโอเคขึ้น ทีนี้ถ้ามัน ไปทับหน้าน้องหมีอะค่ะ ก็คือ layer ไหนที่อยู่บนมันก็จะไปทับ layer ที่อยู่ล่าง เราอาจจะเลื่อน layer นี้ให้มาอยู่ใต้น้องหมีได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่ถูกทับแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ